การตีความของนักปราชญ์ทางด้านพระพุทธศาสนาชาวอังกฤษที่ใช้เขาตีความเรื่องศีลเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงและเป็นไปตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้นัยยะเอาไว้ เพราะว่าศีลนั่นก็คือความปกติ ความปกติก็คือสิ่งที่เราทำอยู่เป็นประจำ แล้วก็จะเป็นบ่อกเกิดแห่งนิสัยดีๆตามมาอีกมากมาย เวลาที่เราตั้งใจจะรักษาศีลเนี่ย หลวงพี่มีความมั่นใจว่าถ้าเราค่อยๆสำรวจตรวจสอบดูพิจารณาตัวเองอยู่อย่างตลอดต่อเนื่อง แต่ศีลเนี่ยเราจะพิจารณาว่าเราทำสิ่งที่เป็นปกติไว้ในชีวิตเราบ้างหรือไม่ จะคิดว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นข้อห้าม แต่จริงๆทุกอย่างทั้งห้าข้อเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่เอามารีเช็คตัวเองแค่นั้นเองว่าเรานั้นประพฤติปฏิบัติได้อย่างดี ถ้าหากทำทุกวันเช็คอยู่ตลอดต่อเนื่อง การเช็คก็ อาจจะอยู่ในรูปแบบของการอาราธนาศีลการนึกถึงศีลห้าทุกเช้าเวลาไหว้พระหรือว่าก่อนที่จะไปทำงานอาราธนาศีลซะก่อนครั้งหนึ่ง อย่างนี้ก็จะเป็นการสั่งสมนิสัยที่ดีๆในการรู้จักพัฒนาตัวเอง อย่างต่อเนื่องว่าเราจะต้องทำตัวเองให้คงเส้นคงวา เป็นคนที่ปกติ เป็นมนุษย์ที่มีใจสูงจริงๆ การรักษาศีลเนี่ยรักษาเอาไว้เนี่ยให้กายวาจาใจเราสะอาดบริสุทธิ์ ไม่ได้ปรารถนาที่จะรักษาศีลเพื่อโภคทรัพย์สมบัติ หรือเพื่ออานิสงส์อะไรใดๆอย่างอื่น แต่เราต้องการให้เรานั้นเป็นมนุษย์ที่แท้จริง เป็นมนุษย์ที่ปกติธรรมดานี่แหละ แต่การรักษาความปกติธรรมดาไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งทำใจให้บริสุทธิ์ จะเป็นเส้นทางเดียวกับการประพฤติปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิเมื่อสักครู่ คือถ้าเราไม่เอาอะไร ปล่อยวางทุกอย่าง แล้วก็รักษาความไม่เอาอะไรอย่างนี้ไปตลอดต่อเนื่องให้เป็นปกติ และสมาธิมันก็จะพัฒนาต่อเนื่องมันมากขึ้นเรื่อยๆ ความหนาแน่นของความหยุดนิ่ง ความหนาแน่นของใจที่สบาย ความหนาแน่นของอารมณ์ที่สงบเนี่ยมันจะมากขึ้นมากขึ้น คือรักษาใจให้เป็นปกติ รักษาสติให้อยู่ในใจ อย่างต่อเนื่อง ถ้ารักษาอย่างต่อเนื่องให้สบายให้สงบก็จะยิ่งมีสมาธิมากเข้า ตัวสมาธิมากขึ้นตาม สักวันหนึ่งเมื่อเรามีความสมดุลแห่งร่างกายและจิตใจ ความสมดุลนั้นเนี่ยมันทั้งภายในก็คือกำลังบุญบารมีที่เราสั่งสม ทั้งจังหวะเวลาภายนอกที่เหมาะสมทุกอย่างลงตัว เราก็จะเข้าไปสู่ความหลุดพ้นตามกระบวนการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้แนะนำแล้วก็สั่งสอนเอาไว้อย่างแน่นอน ถ้าหากเราสามารถรักษาความปกติอันนี้เอาไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นความปกติของใจในการบำเพ็ญเพียรภาวนา และการรักษาความปกติการกระทำทางวาจาแล้วก็กาย ด้วยการรักษาศีลกายวาจาใจของเราก็จะถูกรักษาจะประณีตละเอียดอ่อน ไปจนกระทั่งนำพาไปสู่ความปลื้มใจ ความไม่กินแหนงแคลงใจ ปราโมทย์ใจ ตื่นเต้นดีใจ สงบ อยากที่จะหลุดพ้น อยากที่จะหมดกิเลส จนกระทั่งในที่สุดก็คือสามารถประหารกิเลสได้ วันนี้ก็มีเรื่องราวเป็นนิทานชาดกที่ชาวพุทธเนี่ยจะต้องฟังกันนะ ถ้าขาดเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยน่าเสียดาย เรื่องที่ว่านี้ชื่อว่าเรื่องกุรุธรรม ในสมัยหนึ่งเนี่ยแคว้นกาลิงคะเกิดปรากฏการณ์ข้าวยากหมากแพง ความแห้งแล้งกันดารซ้ำร้ายเนี่ยยังเกิดโรคระบาดขึ้นอีก จนกระทั่งประชาชนเนี่ยไม่อาจจะอาศัยอยู่ในเมืองนี้ได้ก็เลยทำยังไงดีก็จึงไปรวมตัวกัน แล้วก็ร้องทุกข์ที่ประตูวังของพระเจ้ากาลิงคะ พระเจ้ากาลิงคะใช้วิธีการแก้ไขปัญหาตามแบบอย่างของพระราชาในองค์ก่อนๆนั่นแหละ โดยการอาจจะทำทานรักษาศีล แต่ปรากฏว่าพระองค์ทำอยู่คนเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้ฝนตกลงมาได้ พระองค์จึงได้ปรึกษากับเสนาอามาตย์ก็ทรงทราบว่าณแคว้นกุรุซึ่งปกครองโดยพระเจ้าธนัญชัยโกรพยราชนั้นน่ะบ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นอุดมสมบูรณ์ยิ่งนักน่าจะเป็นเพราะแคว้นนี้มีช้างมงคล คือในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นแล้วก็ยังไม่ทราบว่าเส้นทางที่จะประพฤติปฏิบัติให้ตนเองนั้นมีความสุขนั้นน่ะเป็นไปได้ยังไงเกิดขึ้นได้อย่างไร ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป ตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังแคว้นกุรุเพื่อจะขอช้างมงคลจากพระเจ้าธนัญชัยมาให้ ปรากฏว่าฝ่ายพระเจ้าธนัญชัยนั้นเนี่ยทรงมีความยินดีในการให้ทาน เป็นพระโพธิสัตว์ก็พระราชทานช้างมงคลนั้นให้แก่พราหมณ์แคว้นกาลิงคะ แต่ช้างมงคลนั้นก็ไม่สามารถที่จะนำความสิริมงคลติดตัวมายังแคว้นกาลิงคะได้ เพราะว่าแม้แต่แคว้นนี้จะมีช้างมงคลมาถึงแล้วฝนก็ยังไม่ตก ทุกอย่างก็แห้งแล้งแล้วก็โรคภัยก็ระบาดเหมือนเดิม พระเจ้ากาลิงคะก็เลยตรัสเรียกเสนามาตย์มาปรึกษาอีกทีนึงว่าเป็นเพราะอะไร เหตุใดแคว้นกุรุจึงอุดมสมบูรณ์ ก็พบว่า น่าจะเป็นเพราะอานุภาพแห่งความดีที่ชาวเมืองทั้งหมดเนี่ยพากันรักษากุรุธรรม พระเจ้ากาลิงคะก็เลยส่งพราหมณ์ไปยังแคว้นกุรุอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาช้างไปคืนเขา และที่สำคัญเนี่ยก็คือไปขอกุรุธรรมมาซิว่ามันคืออะไรแล้วก็บันทึกใส่แผ่นทองคำมาเลยพอพราหมณ์เหล่านั้นไปเฝ้าพระเจ้าธนัญชัย ก็กราบทูลขอพระราชทานกุรุธรรม พระองค์กลับรู้สึกไม่สบายพระทัยแล้วก็ตอบว่าเรานั้นน่ะตั้งใจรักษากุรุธรรมก็จริงอยู่นะ แต่เราเกรงว่ากุรุธรรมของเราคงจะไม่บริสุทธิ์เสียแล้ว เพราะว่าในงานเทศกาลรื่นเริงที่ชาวเมืองจัดขึ้นครั้งหนึ่ง เราได้สวมเครื่องทรงเทวดาแล้วยิงธนูไป ลูกธนูของเราเนี่ยตกลงไปในน้ำไม่แน่ใจว่ามันจะไปโดนปลาเอาตัวใดตัวหนึ่งในน้ำหรือเปล่า เราจึงไม่ค่อยพอใจในกุรุธรรมของเราเลย พวกท่านจงไปขอกุรุธรรมจากพระราชมารดาของเราเถิด พอพวกพราหมณ์ฟังดังนั้นก็กลับยิ่งศรัทธาในกุรุธรรมของพระราชาบอกโอ้โห กราบทูลบอกว่าพระองค์ไม่ได้มีเจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย ขอพระองค์นี่แหละโปรดพระราชทานกุรุธรรมเถิด พระราชาก็เลยพระราชทานโดยตรัสว่าจงอย่าฆ่าสัตว์ อย่าลักทรัพย์ อย่าประพฤติผิดในกาม อย่ากล่าวเท็จ และก็อย่าดื่มน้ำเมา เมื่อจารึกกุรุธรรมบนแผ่นทองคำแล้วพราหมณ์ทั้งหลายก็พากันไปเฝ้าพระราชมารดา เพื่อทูลขอกุรุธรรม พระนางกลับตอบว่า กุรุธรรมของเรานั้นคงไม่บริสุทธิ์เสียแล้วล่ะท่านพราหมณ์เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้รับแก่นจันทร์ซึ่งมีค่าถึงแสนหนึ่งเนี่ยได้รับดอกไม้ทองคำซึ่งมีค่าเพียงหนึ่งพัน เราเห็นว่าสะใภ้คนโตเนี่ยผู้เป็นอัครมเหสีเนี่ยย่อมมีสมบัติมาก ก็เลยมอบดอกไม้ ทองคำให้แก่นาง แล้วมอบแก่นจันทร์ให้กับสะใภ้คนเล็กซึ่งมีสมบัติน้อย เราลำเอียงเพราะความสงสารกุรุธรรมของเราคงจะด่างพร้อยไปเสียแล้วล่ะท่านจงไปขอกุรุธรรมจากอัครมเหสีผู้เป็นสะใภ้คนโตของเราเถิดพราหมณ์ฟังอย่างนี้ก็บอกว่าโอ้โห การรักษากุรุธรรมของพระนางเนี่ยสุดยอดแล้วนะทรัพย์ของท่านน่ะท่านย่อมให้ได้ตามความพอใจท่านอย่าไปกังวลในเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้เราเนี่ยมั่นใจว่าท่านมีกุรุธรรมที่บริสุทธิ์แล้วเมื่อจารึกกุรุธรรมของพระราชมารดาแล้วพราหมณ์ทั้งหลายก็เข้าไปเฝ้าอัครมเหสีเพื่อทูลขอกุรุธรรมแต่นางก็ตรัสด้วยความกังวลอีกว่าครั้งหนึ่งเราเคยหลงผิดเผลอคิดไปว่า เมื่อพระราชาสวรรคตหากเราได้ร่วมอภิรมย์ชมชิดกับมหาอุปราชตำแหน่งมเหสีก็จะเป็นของเราอีกครั้งหนึ่ง เรามองดูชายอื่นด้วยอำนาจกิเลสเช่นนี้เนี่ยกุรุธรรมของเราคงไม่บริสุทธิ์เสียแล้ว พวกท่านจงไปขอกุรุธรรมจากพระมหาอุปราชเถิดพราหมณ์ก็โอ้บอกว่าพระองค์เพียงแค่เผลอคิดไปแต่แล้วพระองค์ก็ทรงกลับมายึดมั่นในความดีเหมือนเดิมเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยกุรุธรรมของท่านนี่บริสุทธิ์เมื่อทูลขอกุรุธรรมจากพระนางก็จารึกบนแผ่นทองเรียบร้อยแล้วก็ไปเฝ้าพระมหาอุปราชเพื่อขอกุรุธรรมอีกพระองค์ก็ตรัสว่าครั้งหนึ่งเราไปเฝ้าพระราชาแล้วฝนตกลงมาอย่างหนักบริวารทั้งหลายที่รอเราอยู่ภายนอกต้องตากฝนเป็นเวลานานเราทรมานผู้คนให้ลำบากเช่นนั้นเนี่ยกุรุธรรมของเราคงไม่บริสุทธิ์เสียแล้วท่านจงไปขอจากปุโรหิตเถิดพราหมณ์ฟังพระมหาอุปราชก็ยิ่งปลาบปลื้มไปหาปุโรหิตในทำนองเดียวกันเหมือนกันเลยปุโรหิตก็บอกว่าเราไม่พอใจในกุรุธรรมของเราอีกละเพราะว่าวันหนึ่งเราได้เห็นราชรถคันงามของพระราชาเราจึงคิดว่าหากพระราชาเนี่ยประทานให้เนี่ยนะเราจะนั่งรถเที่ยวไปให้สบายแต่เมื่อพระองค์พระราชทานให้จริงๆเราก็ไม่อาจรับได้ด้วยความละอายใจในความโลภของเราเองกุรุธรรมของเราคงไม่บริสุทธิ์เสียแล้ว ท่านจงไปขอกุรุธรรมจากอำมาตย์ผู้ทำหน้าที่รังวัดเถิดจดจารึกกุรุธรรมจากปุโรหิตมาเรียบร้อยก็ไปหาอำมาตย์ผู้ทำหน้าที่รังวัดที่ดินอีกคนหนึ่งก็พูดเหมือนกันบอกครั้งหนึ่งเราไปวัดที่นาในเขตชนบทวัดระยะสิ้นสุดลงตรงรูปูพอดีหากเราปักไม้ล้ำไปข้างหน้า เนื้อที่ของหลวงก็จะขาดไปถ้าหากเราปักไม้ร่นเข้ามาเนื้อที่ของพ่อค้าก็จะขาดไปทีนี้เราคิดว่าถ้าปูอยู่ในรูเนี่ยเราคงเห็นตัวมันแล้วจึงตัดสินใจปักไม้ลงไป ปรากฏว่าได้ยินเสียงร้องเราได้ทำให้ปูนั้นตายกุรุธรรมของเราจึงไม่บริสุทธิ์เสียแล้วท่านจงไปขอกับนายสารถีเถิดก็คือคนขับรถเถิดพราหมณ์ชื่นชมกุรุธรรมของอมาตย์มากจารึกคำสอนกุรุธรรมเสร็จแล้วไปหาสารถีต่อสารถีก็บอกว่าวันหนึ่งเราขับม้านะเพื่อนำพระราชาเสด็จกลับจากวังยามนั้นฝนตกยามเย็นตั้งเขามาละเกรงพระราชาจะเปียกฝนจึงควบม้าวิ่งให้ไปโดยเร็วแต่พวกม้ากลับคิดว่าบริเวณนั้นมีภัยต่อมาเมื่อวิ่งมาถึงที่แห่งนั้นครั้งใดมันก็จะพากันวิ่งควบไปอย่างรวดเร็วเราจึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้ม้าต้องทรมานด้วยความเหน็ดเหนื่อย กุรุธรรมของเราคงไม่บริสุทธิ์เสียแล้วท่านจงไปขอกับเศรษฐีเถิดเศรษฐีก็บอกอีกเหมือนกันบอกว่าครั้งนั้นเราไปตรวจที่นาข้าวสาลีได้สั่งให้คนรับใช้เนี่ยนำรวงข้าวสาลีออกมาจากนาแต่มานึกภายหลังได้ว่าที่นานั้นยังไม่ได้จ่ายภาษีกุรุธรรมของเราไม่บริสุทธิ์เสียแล้วท่านจงไปขอกุรุธรรมจากอมาตย์ผู้ตวงข้าวเถิดพราหมณ์ก็ดีใจในกุรุธรรมของเศรษฐีก็เลยจดจารึกไปแล้วก็ไปถามอมาตย์ผู้ตวงข้าวอมาตย์ผู้ตวงข้าวก็ตอบอีกแล้วว่าอย่ามาขอกุรุธรรมจากเราเลยครั้งหนึ่งเกิดฝนตกเรานับข้าวเปลือกด้วยความรีบร้อนจึงผิดพลาด ทำให้ผู้เป็นเจ้าของต้องเสียภาษีมากขึ้น ท่านจงไปขอกุรุธรรมจากนายประตูเถิดแบบเดียวกันนี้เนี่ยนายประตูก็บอกว่าวันหนึ่งมีชายหญิงสองคนออกไปหาฟืนนอกเมืองและกลับมาช้าว่ากล่าวเด็กชายผู้นั้นมัวพาภรรยาไปเที่ยวอยู่ในป่าไม่รู้หรือว่าประตูเมืองเขาจะปิดแล้ว ชายผู้นั้นชี้แจงว่าหญิงนั้นไม่ใช่ภรรยาแต่เป็นน้องสาวของเขาเอง เมื่อเราได้พูดผิดไปจากความเป็นจริงเนี่ยกุรุธรรมของเราคงไม่บริสุทธิ์เสียแล้วท่านจงไปขอกุรุธรรมจากนางวรรณทาสีเถิดคนรับใช้เถิดก็ต่างชื่นชมนะกุรุธรรมของนายประตูแล้วก็ไปถามนางวรรณทาสีนางวรรณทาสีก็บอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมานพผู้หนึ่งได้ให้ค่าจ้างเราไว้ก่อนแล้วบอกว่าจะมาหาแต่เขากลับหายไปเราเฝ้ารอโดยไม่ติดต่อกับชายอื่นเลยคิดอยู่เสมอว่าถ้ายังไม่ได้ปลดเปลื้องค่าจ้างของมานพผู้นั้นจนเวลาล่วงเลยไปสามปีเรายากจนลงจนไม่อาจเลี้ยงชีวิตของเราได้จึงไปร้องขอต่อผู้พิพากษาเพื่อขออนุญาตหาเลี้ยงชีวิตต่อไปเมื่อผู้พิพากษาอนุญาตก็มีบุรุษผู้หนึ่งให้ค่าจ้างแก่เราขณะที่เรากำลังยื่นมือไปรับนั่นเองมานพผู้นั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเราจึงหดมือกลับไม่อาจรับค่าจ้างใหม่ได้เหตุการณ์นั้นกลับกลายเป็นว่ามานพผู้นั้นก็คือพระอินทร์ที่แปลงกายมาเพราะต้องการจะทดสอบความซื่อตรงของเรา และแม้ว่าพระอินทร์จะพอใจถึงกับบันดาลรัตนะอันมีค่ามาให้กับเรามากมายแต่ตัวเรานั้นก็ไม่พอใจในกุรุธรรมของเราเลยเพราะได้ยื่นมือออกไปเพื่อรับค่าจ้างจากชายอื่นกุรุธรรมของเรานั้นไม่บริสุทธิ์เสียแล้วพราหมณ์ก็ชื่นชมกุรุธรรมของนางแล้วก็ขอจารึกลงในแผ่นทองกุรุธรรมทั้งสิบเอ็ดบุคคลเนี่ยที่ได้ให้แก่พราหมณ์นั้นล้วนแล้วแต่เป็นข้อความเดียวกันก็คือองค์แห่งการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์นั่นเองเมื่อกลับไปสู่แคว้นกาลิงคะได้ถวายพระราชาเสร็จกราบทูลว่าโอ้โหประชาชนเมืองนั้นนี่มีแต่ความบริสุทธิ์กายวาจาใจกัน พระเจ้ากาลิงคะสดับแล้วก็เลื่อมใสเนี่ยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตั้งพระหทัยตั้งใจเลยว่าจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์จะให้บริสุทธิ์กว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา แล้วก็จากนั้นก็ชักชวนประชาชนทั้งแว่นแคว้นร่วมกันรักษาศีลพอทำได้ไม่นานนั้นฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลพืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุดมสมบูรณ์ ในที่สุดแคว้นกาลิงคะก็ประสบแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขเราจะเห็นว่าพลังของศีลที่มันเกิดขึ้นจากมวลชนมันจะเป็นพลังที่สะอาดบริสุทธิ์สามารถกวาดล้างพิษภัยต่างๆให้หมดสิ้นไปได้ขอท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายจงสำรวจตรวจสอบดูที่ที่เราอยู่ว่ามีอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารวมตัวกันแล้วก็รักษาศีล ทำความสะอาดกายวาจาใจของเราให้เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมจะกู้พลิกฟื้นแผ่นดินซึ่งจะต้องอาศัยพลังแห่งหมู่ชนมวลชน เพราะฉะนั้นอานิสงส์ผลบุญอันมหาศาลจากการรักษาศีลของมวลชนมาระดมรวมตัวกันเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ย่อมสามารถพลิกฟื้นทุกอย่างให้กลับคืนขึ้นมาได้ดีอย่างแน่นอนและนี่ถ้าเกิดว่า เราได้ช่วยกันดูแลรักษาศีลของเราชักชวนผู้อื่นด้วยตั้งอยู่ในธรรม เริ่มต้นรักษาศีลอาจจะยากกำลังใจอาจจะมีน้อยทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เกิดขึ้นที่บ้านเรานะฮะความดีสากลอะไรต่างๆลองประพฤติปฏิบัติลองแนะนำพร้อมกับการทำสมาธิให้จิตใจมันเข้มแข็ง ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ขยายความรู้ดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งประเทศชาติสังคมของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน